โดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ต้องอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มหรือเป็นหมู่คณะ เพื่อประโยชน์ในการดำรงชีวิตและสืบต่อเผ่าพันธุ์ ด้วยความที่ต้องอยู่ร่วมกันนี้เอง จึงเป็นปัจจัยให้เกิดการพึ่งพาอาศัยกันและกัน เกิดการเกื้อกูล และความเอื้ออาทรต่อกันและกัน ความรู้สึกที่ดีต่อกันเหล่านี้ จะเรียกว่าเป็นความรัก ความปรารถนาดี หรือความเมตตาเอ็นดูก็ได้ เพราะทุกชีวิตล้วนรักสุขเกลียดทุกข์ ทุกยุคทุกสมัย สิ่งที่โลกต้องการคือความเมตตา เกื้อกูล และเสียสละ แม้จอมโจรใจเหี้ยม มักปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างโหดร้าย ก็ยังปรารถนาน้ำใจจากโลก จะป่วยการกล่าวไปใยถึงชีวิตอื่นเล่า ธรรมชาติของไฟย่อมแสดงออกเป็นแสงสว่างฉันใด ธรรมชาติของความรักความเอ็นดู ย่อมแสดงออกเป็นความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลฉันนั้น ในวิถีโลก มักแสดงออกซึ่งความรักต่อตัวเอง โดยการทำให้ตัวเองสบายที่สุด มีความสุขมากที่สุด นั่นคือต้องทำตามกิเลสให้ได้มากที่สุด หรือสนองความอยากให้ได้มากที่สุด อยากกินอะไร ก็เสาะหามากิน เพราะคิดว่าการได้กินของที่อยากเป็นความสุขอย่างหนึ่ง อยากไปเที่ยวไหนก็ไป เพราะคิดว่าการได้ไปสู่ที่ชอบเป็นความสุขอย่างหนึ่ง อยากได้อะไรก็ซื้อหามาเป็นเจ้าของ เพราะคิดว่าการได้ครอบครองสิ่งที่อยากได้มานาน เป็นความสุขอย่างหนึ่งในชีวิต ฉะนั้นการแสดงออกซึ่งความรักที่ชาวโลกมีต่อตัวเอง ในเบื้องต้นดูเหมือนเป็นความสุข ความพอใจ แต่สุดท้ายมักจบลงด้วยทุกข์ อาจเพราะสิ่งที่อยากได้นั้น มีราคาแพงเกินกำลังทรัพย์ของตัวเอง จึงต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา จึงต้องเป็นทุกข์ประจำเดือน หรือเป็นทุกข์ทุกครั้งที่นึกถึง แต่ที่แน่นอนที่สุดเลยก็คือ ต้องเป็นทุกข์เพราะความแก่ ความเจ็บ ความตาย อันเป็นภัยในวัฏสงสาร ในเรื่องการแสดงความรักต่อตัวเองตามวิถีโลกนี้ เคยมีประสบการณ์ที่ชวนให้คิดอยู่เรื่องหนึ่ง เช้าวันหนึ่ง มีข้าราชการวัยใกล้เกษียณมาหา พร้อมรถยนต์คันใหม่ป้ายแดง เมื่อสนทนากันไปครู่หนึ่ง ข้าราชการคนนั้นได้บอกว่า ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาหลายปีแล้ว วันนี้เลยไปออกรถใหม่ เพื่อให้รางวัลกับชีวิตบ้าง ได้ยินเช่นนั้น ก็คิดอยู่ในใจว่า ให้รางวัลกับชีวิต หรือลงโทษชีวิตกันแน่ เหตุที่ให้คิดเช่นนั้น ก็เพราะทราบว่า ข้าราชการท่านนั้นค่อนข้างมีหนี้สินเยอะ เงินเดือนแต่ละเดือนแทบไม่พอใช้ บ้านก็ติดจำนอง ไม่รู้จะถูกยึดวันไหน การดาวน์รถต้องใช้เงินไม่น้อย และต้องผ่อนอีกหลายปี เดือนหนึ่งก็เป็นเงินหลายบาท แล้วจะใช้ชีวิตยังไงหลังเกษียณ แต่ในทางธรรม ถ้ารักตัวเอง พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้เพียรสร้างที่พึ่งให้กับตัวเอง เพราะบุคคลที่อยู่โดยปราศจากที่พึ่งนั้น ย่อมต้องประสบทุกข์เป็นอันมาก ทั้งทุกข์จากกิเลสตัณหา ทุกข์จากความแปรปรวนของสิ่งที่ยึดมั่น ทั้งทุกข์ในปัจจุบันและในอนาคต ซึ่งที่พึ่งอันยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ย่อมไม่มีสิ่งใดประเสริฐยิ่งกว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ ดังพุทธพจน์ที่ปรากฏในมหาปรินิพพานสูตร ที่ตรัสกับพระอานนท์และภิกษุทั้งหลายความว่า ดูก่อนอานนท์ เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายจงมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย คือจงมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เถิด ดูก่อนอานนท์ ก็ภิกษุเป็นผู้มีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่ ดูก่อนอานนท์ ก็ภิกษุเป็นผู้มีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นสรณะอยู่ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ เป็นผู้มีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นสรณะอยู่ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะอย่างไร ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในพระศาสนานี้พิจารณากายในกาย เป็นผู้มีความเพียร มีสติสัมปชัญญะ มีสติอยู่กำจัดอภิชฌา และโทมนัสในโลกเสียได้ พิจารณาเวทนาในเวทนาทั้งหลาย พิจารณาจิตในจิต พิจารณาธรรมในธรรมทั้งหลาย มีความเพียร มีสติสัมปชัญญะ มีสติอยู่ กำจัดอภิชฌา และโทมนัสในโลกเสียได้ ดูก่อนอานนท์ ภิกษุเป็นผู้มีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ เป็นผู้มีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นสรณะอยู่ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ ด้วยอาการอย่างนี้แล ดูก่อนอานนท์ เพราะว่าในกาลบัดนี้ก็ดี โดยการที่เราตถาคตล่วงลับไปแล้วก็ดี ภิกษุทั้งหลายพวกใดพวกหนึ่ง จักเป็นผู้มีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นสรณะอยู่ ไม่เป็นผู้มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ จักมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นสรณะอยู่ ไม่เป็นผู้มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ ภิกษุทั้งหลายพวกใดพวกหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ใคร่ในการศึกษาเหล่านี้นั้น จักเป็นผู้ประเสริฐสุดยอด ดังนี้แล เหตุที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า จงมีธรรมเป็นที่เกาะ มีธรรมเป็นสรณะ ก็เพราะว่า เมื่อบุคคลเจริญสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นปัจจัยให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ และเมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์แล้ว การเห็นแจ้งอริยสัจทั้งสี่ประการ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ย่อมปรากฏชัดขึ้นมาเอง เมื่อใดบุคคลเห็นแจ้งในอริยสัจแล้ว ศรัทธาที่มีต่อพระพุทธเจ้าก็จักมั่นคง ศรัทธาที่มีต่อพระธรรมก็จักไม่หวั่นไหว ศรัทธาที่มีต่อพระสงฆ์ย่อมไม่มีวันคลอนแคลนอีกต่อไป ฉะนั้น ผู้ใดมีธรรมทั้งสี่ประการนี้ คือความเลื่อมใสที่ตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ และการเห็นแจ้งในอริยสัจ จึงนับว่าผู้นั้นมีที่พึ่งอันประเสริฐ มีที่พึ่งอันปลอดภัย มีที่พึ่งอันเกษม มีที่พึ่งอันสูงสุดแล้ว เขาอาศัยสรณะอาศัยที่พึ่งนั้นแล้ว ย่อมสามารถดับทุกข์ทั้งปวงได้ ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ย่อมเห็นสังสารวัฏนี้ เป็นสถานที่เต็มไปด้วยทุกข์และภัยนานา ท่านจึงขวนขวายปฏิบัติธรรม ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด เหมือนบุคคลพายเรือข้ามฝั่ง ในที่สุดเมื่อเพียรไม่หยุดยั้ง ก็สามารถข้ามจากฝั่งที่มีแต่ทุกข์มีแต่ภัย ถึงฝั่งอันเกษมปลอดภัยอย่างแท้จริง ฉะนั้น ถ้ารักตัวเองจริงแล้ว คงไม่มีสิ่งใดประเสริฐยิ่งกว่า การมอบศรัทธาอันสูงสุด ดุจเครื่องบูชาราคาแพง แด่พระรัตนตรัย ถ้าอยากให้รางวัลกับตัวเอง คงไม่มีสิ่งใดมีค่ายิ่งกว่าการลงมือปฏิบัติธรรม เจริญสติปัฏฐานสี่ในวันนี้ คนที่รักตัวเอง เฉกเช่นผู้มีปัญญาทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ล้วนกระทำอย่างนี้เสมอ สมัยหนึ่ง เมื่อพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะปรินิพพานแล้วไม่นาน พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่แทบฝั่งแม่น้ำคงคา ใกล้อุกกเจลนครในแคว้นวัชชี กับพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็สมัยนั้น พระผู้มีพระภาค อันภิกษุสงฆ์แวดล้อมแล้ว ประทับนั่งที่กลางแจ้ง ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงชำเลืองดูภิกษุสงฆ์ผู้นิ่งอยู่ แล้วตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บริษัทของเรานี้ปรากฏเหมือนว่างเปล่า เมื่อสารีบุตรและโมคคัลลานะยังไม่ปรินิพพาน สารีบุตรและโมคคัลลานะอยู่ในทิศใด ทิศนั้นของเราย่อมไม่ว่างเปล่า ความไม่ห่วงใยย่อมมีในทิศนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เหล่าใดได้มีมาแล้วในอดีตกาล พระผู้มีพระภาคแม้เหล่านั้น ก็มีคู่สาวกนั้นเป็นอย่างยิ่งเท่านั้น เหมือนกับสารีบุตรและโมคคัลลานะของเรา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เหล่าใดจักมีในอนาคตกาล พระผู้มีพระภาคแม้เหล่านั้น ก็จักมีคู่สาวกนั้นเป็นอย่างยิ่งเท่านั้น เหมือนกับสารีบุตรและโมคคัลลานะของเรา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เป็นความอัศจรรย์ของสาวกทั้งหลาย เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาของสาวกทั้งหลาย สาวกทั้งหลายจักกระทำตามคำสอน และกระทำตามโอวาทของพระศาสดา และจักเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ตั้งแห่งความเคารพ และสรรเสริญของบริษัทสี่ เป็นความอัศจรรย์ของตถาคต เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาของตถาคต เมื่อคู่สาวกแม้เห็นปรินิพพานแล้ว ความโศกหรือความร่ำไรก็มิได้มีแก่พระตถาคต เพราะฉะนั้นจะพึงได้ข้อนี้แต่ที่ไหน สิ่งใดเกิดแล้ว มีแล้ว ปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความทำลายเป็นธรรมดา การปรารถนาว่า ขอสิ่งนั้นอย่าทำลายเลย ดังนี้ มิใช่ฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ ลำต้นที่ใหญ่กว่าพึงทำลายลงฉันใด เมื่อภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ซึ่งมีแก่นดำรงอยู่ สารีบุตรและโมคคัลลานะ ปรินิพพานแล้วฉันนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะพึงได้ในข้อนี้แต่ที่ไหน สิ่งใดเกิดแล้ว มีแล้วปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความทำลายเป็นธรรมดา การปรารถนาว่า ขอสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลย ดังนั้น มิใช่ฐานะที่จะมีได้ เพราะเหตุนั้นแล ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จงมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เถิด ในพุทธศาสนาแบ่งคนออกเป็นสองประเภท คือ คนที่มีศรัทธากับคนที่ไม่มีศรัทธา คนที่มีศรัทธา ท่านระบุลักษณะไว้สามอย่างดังนี้คือ ภิกษุทั้งหลาย พึงทราบ บุคคลมีศรัทธาเลื่อมใสโดยฐานะสามประการคือ หนึ่ง เป็นผู้ใคร่ที่จะเห็นท่านผู้มีศีล สอง เป็นผู้ใคร่ที่จะฟังธรรม สาม มีใจปราศจากมลทิน คือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พึงทราบว่า คนมีศรัทธาเลื่อมใสโดยฐานะสามประการอย่างนี้แล เมื่อพูดในแง่ของการปฏิบัติธรรม คำว่าศรัทธา จะหมายถึง สัทธินทรีย์ คือมีความศรัทธาเชื่อมั่น ที่จะดำเนินตามคำสอนเพื่อออกจากทุกข์ ท่านเรียกรวมๆว่า อินทรีย์ห้า คือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ทั้งห้านี้ แบ่งออกได้เป็นสามระดับตามคือ อินทรีย์อย่างอ่อน อินทรีย์อย่างกลาง และอินทรีย์แก่กล้า อินทรีย์อย่างอ่อนก็คือ คนทั่วไปหาเช้ากินค่ำ แต่ก็เริ่มมีศรัทธาสนใจศึกษาธรรมะอยู่บ้างแล้ว บางครั้งก็ฟังธรรมเอาบุญ บางครั้งก็ฟังธรรมตามประเพณีในฐานะที่เป็นชาวพุทธ ท่านเปรียบเหมือนดอกบัวที่ยังจมน้ำอยู่ ยังไม่พ้นน้ำ แม้จะมีอินทรีย์อ่อนสุด แต่ก็นับว่ามีอินทรีย์แล้ว บุคคลประเภทนี้ ถ้ามีบุญวาสนาเจอคุรุผู้แจ้ง อบรมสั่งสอนแบบใกล้ชิดแม้เพียงครั้งเดียว และตัวเองก็เพียรปฏิบัติเรื่อยไป ไม่ท้อถอย อย่างนานสุดไม่เกินเจ็ดปี ถ้าไม่ตายเสียก่อน ก็จักได้บรรลุธรรมโดยแน่นอน เพราะได้รู้หนทางดำเนินที่ถูกต้องแล้ว อินทรีย์อย่างกลางก็คือ จะไม่ฟังธรรมเอาบุญหรือฟังธรรมตามประเพณีแล้ว เป็นการฟังธรรมเพื่อความเข้าใจในธรรม หรือจะเรียกว่าฟังธรรมเพื่อเอาปัญญาก็ได้ ท่านเปรียบเหมือนดอกบัว ตั้งอยู่เสมอน้ำ บุคคลประเภทนี้ ถ้ามีบุญวาสนาได้เจอคุรุผู้แจ้ง อบรมสั่งสอนแบบใกล้ชิดแม้เพียงครั้งเดียว และตัวเองก็เพียรปฏิบัติเรื่อยไปไม่ท้อถอย อย่างนานสุดไม่เกินเจ็ดเดือน ถ้าไม่ตายเสียก่อน ก็จักได้บรรลุธรรมโดยแน่นอน เพราะได้รู้หนทางดำเนินที่ถูกต้องแล้ว อินทรีย์อย่างแก่กล้า ก็คือ นอกจากจะตั้งใจฟังธรรมเพื่อพัฒนาปัญญาแล้ว ยังมีความเพียรปฏิบัติธรรม เจริญสติปัฏฐานสี่อีกด้วย ท่านเปรียบเหมือนดอกบัวที่ชูดอกพ้นน้ำแล้ว บุคคลประเภทนี้ ถ้ามีบุญวาสนาได้เจอคุรุผู้แจ้ง อบรมสั่งสอนแบบใกล้ชิดแม้เพียงครั้งเดียว และตัวเองก็เพียรปฏิบัติเรื่อยไป ไม่ท้อถอย อย่างนานสุดไม่เกินเจ็ดวัน ถ้าไม่ตายเสียก่อน ก็จักได้บรรลุธรรมโดยแน่นอน เพราะได้รู้หนทางดำเนินที่ถูกต้องแล้ว ดังที่ตรัสไว้ในโพธิราชกุมารสูตร ความว่า ดูก่อนราชกุมาร ครั้งอาตมาภาพ ทราบว่าท้าวสหัมบดีพรหมอาราธนา และอาศัยความกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย จึงตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุ เมื่อตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุ ก็ได้เห็นซึ่งหมู่สัตว์มีกิเลสธุลีในจักษุน้อยก็มี มีกิเลสธุลีในจักษุมากก็มี มีอินทรีย์แก่กล้าก็มี มีอินทรีย์อ่อนก็มี มีอาการดีก็มี มีอาการเลวก็มี จะพึงสอนให้รู้ได้ง่ายก็มี จะพึงสอนให้รู้ได้ยากก็มี บางพวกมีปกติเห็นโทษในปรโลกโดยเป็นภัยอยู่ก็มี เปรียบเหมือนในกอบัวขาบ ในกอบัวหลวง หรือในกอบัวขาว ดอกบัวขาบ ดอกบัวหลวง หรือดอกบัวขาว ซึ่งเกิดในน้ำ เจริญในน้ำ บางเหล่ายังไม่พ้นน้ำ จมอยู่ในน้ำ น้ำหล่อเลี้ยงไว้ บางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำ บางเหล่าตั้งขึ้นพ้นน้ำ น้ำไม่ติดฉันใด ดูก่อนราชกุมาร เมื่ออาตมาภาพตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุก็ฉันนั้น ได้เห็นหมู่สัตว์ ซึ่งมีกิเลสธุลีในจักษุน้อยก็มี มีกิเลสธุลีในจักษุมากก็มี มีอินทรีย์แก่กล้าก็มี มีอินทรีย์อ่อนก็มี มีอาการดีก็มี มีอาการเลวก็มี จะพึงสอนให้รู้ได้ง่ายก็มี จะพึงสอนให้รู้ได้ยากก็มี บางพวกมีปกติเห็นโทษในปรโลกโดยความเป็นภัยอยู่ก็มี ดูก่อนราชกุมาร อาตมาภาพได้มีความดำริว่า เราพึงแสดงธรรมแก่ใครก่อนหนอ ใครจักรู้ทั่วถึงธรรมนี้โดยฉับพลัน ครั้นแล้ว อาตมาภาพได้มีความเห็นว่า อาลารดาบสกาลามโคตระนี้ เป็นบัณฑิตฉลาด มีกิเลสดุจธุลีในจักษุน้อยมานาน ถ้ากระไร เราพึงแสดงธรรมแก่อาลารดาบสกาลามโคตระก่อนเถิด เธอจักรู้ทั่วถึงธรรมโดยฉับพลัน ที่นั้นเทวดาทั้งหลาย เข้ามาหาอาตมาภาพแล้วได้กล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อาลารดาบสกาลามโคตระทำกาละเสียเจ็ดวันแล้ว และความรู้ความเห็นก็เกิดขึ้นแก่เราว่า อาลารดาบสกาลามโคตระทำกาละเสียเจ็ดวันแล้ว อาตมาภาพได้มีความคิดเห็นว่า อาลารดาบสกาลามโคตระเป็นผู้เสื่อมใหญ่แล้ว ถ้าเธอพึงได้ฟังธรรมนี้ พึงรู้ทั่วถึงได้ฉับพลันทีเดียว ครั้นแล้ว อาตมาภาพได้มีความดำริว่า เราพึงแสดงธรรมแก่ใครก่อนหนอ ใครจักรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้ฉับพลัน แล้วอาตมาภาพได้มีความคิดเห็นว่า อุทกดาบสรามบุตร เป็นบัณฑิตฉลาด มีกิเลสดุจธุลีในจักษุน้อยมานาน ถ้ากระไร เราพึงแสดงธรรมแก่อุทกดาบสรามบุตรก่อนเถิด เธอจักรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้ฉับพลัน ที่นั้น เทวดาทั้งหลาย เข้ามาหาอาตมาภาพ แล้วได้กล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุทกดาบสรามบุตรทำกาละเสียแล้วเมื่อพลบค่ำนี้เอง อาตมาภาพได้มีความคิดเห็นว่า อุทกดาบสรามบุตรเป็นผู้เสื่อมใหญ่แล้ว ก็ถ้าเธอพึงได้ฟังธรรมนี้ ก็จะพึงรู้ได้ฉับพลันทีเดียว ครั้นแล้ว อาตมาภาพได้มีความดำริว่า เราพึงแสดงธรรมแก่ใครก่อนหนอ ใครจักรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้ฉับพลัน แล้วอาตมาภาพได้มีความคิดเห็นว่า ภิกษุปัญจวัคคีย์มีอุปการะแก่เรามาก ถ้ากระไรเราพึงแสดงธรรมแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ก่อนเถิด แล้วอาตมาภาพได้มีความดำริว่า เดี๋ยวนี้ภิกษุปัญจวัคคีย์อยู่ที่ไหนหนอ ก็ได้เห็นภิกษุปัญจวัคคีย์อยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ ครั้นอาตมาภาพอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาตามควรแล้ว จึงจาริกไปทางเมืองพาราณสี ลำพังเพียงอ่านหนังสือหรือฟังธรรมจากสื่อโซเชียล โดยที่ไม่เคยได้ฟังธรรมบรรยาย จากปากของคุรุ ซึ่งสามารถสอบถามทุกความสงสัยบนเส้นทางดำเนิน และปลีกภาวนาด้วยความภาคเพียรอย่างต่อเนื่อง ห้าถึงเจ็ด วัน ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากคุรุ เมื่อนั้นการเดินทางออกจากสังสารวัฏย่อมยังไม่อาจเริ่มนับก้าวที่หนึ่งได้เลย แต่เมื่อไรที่ได้ฟังธรรมบรรยายจากปากของคุรุอย่างละเอียด และผ่านการปลีกภาวนาด้วยความภาคเพียรอย่างต่อเนื่อง ห้าถึงเจ็ด วันแล้ว ถ้าอินทรีย์แก่กล้า ก็อาจได้บรรลุธรรมในระหว่างการปลีกภาวนา ห้าถึงเจ็ด วันเลยทีเดียว แต่ถ้ายังไม่ได้บรรลุธรรมในระหว่างนั้น เพราะอินทรีย์ยังไม่แก่กล้ามากพอ แต่ก็เริ่มนับก้าวที่หนึ่งในการดำเนินออกจากสังสารวัฏสู่พระนิพพานได้แล้ว ทำไมถึงบอกว่าเริ่มนับหนึ่งในการเดินทางไปสู่นิพพานได้แล้ว เหตุเพราะว่าพอเรารู้วิธีการดำเนินที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้าน อยู่บนรถ หรืออยู่ในที่ทำงาน เราก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ตลอดเวลา จะยกตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาให้ฟัง มีนักธุรกิจหนุ่มท่านหนึ่ง อายุประมาณ สามสิบสอง ปี หลังจากได้รับคำแนะนำจากคุรุ และเพียรภาวนาอย่างต่อเนื่อง เจ็ด วันในเดือนมีนาคม เมื่อครบกำหนดก็กลับไปบ้านทำธุรกิจตามปกติ แต่พอถึงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นวันหยุดยาว ได้วางแผนไว้นานแล้วว่า จะพาลูกน้องไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ภูเก็ต แต่เผอิญไวรัสโควิดกำลังระบาดพอดี จึงต้องยกเลิกกำหนดการไปพักผ่อนทั้งหมด แล้วตัวเองก็ปลีกภาวนาอยู่ที่บ้านติดต่อกันสามวัน และในสามวันนั้นก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุโสดาปัตติผล รู้แน่แก่ใจด้วยตัวเองโดยไม่ต้องให้ใครรับรอง มีพยาบาลท่านหนึ่ง อายุประมาณ ห้าสิบสาม กว่าปี หลังจากผ่านการปลีกภาวนาต่อเนื่องหลายครั้ง วันหนึ่ง มีเหตุให้ต้องหยุดงานห้าวัน และเก็บตัวอยู่เพียงคนเดียวในบ้าน เพราะติดโควิด ไม่ใช่เก็บตัวอย่างเดียว แต่เธอยังพยายามเก็บใจ ไม่ส่งออกนอกอีกด้วย วันคืนล่วงไป ด้วยการตรึกตรอง วิเคราะห์ วิจัยขันธ์ห้าอย่างละเอียด ทุกแง่ ทุกมุม และแล้ว เธอก็ได้ดวงตาเห็นธรรม มีจิตไหลเข้าสู่กระแสพระนิพพาน รู้แน่แก่ใจด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องให้ใครรับรอง มีแม่ชีท่านหนึ่ง อายุประมาณ หกสิบ ปี หลังจากผ่านการปลีกภาวนาอย่างต่อเนื่อง และได้รับคำแนะนำจากคุรุอย่างใกล้ชิด ต่อมาได้ป่วยด้วยมีเนื้องอกที่สมองตรงบริเวณหน้าผาก เก้า ชั่วโมงกับการอยู่ในห้องผ่าตัด หลังจากผ่าตัดเรียบร้อย ขณะอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แม่ชีได้น้อมจิตพิจารณาทุกข์ พิจารณาขันธ์ห้า และแล้ว แม่ชีก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุโสดาปัตติผล ขณะนอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู นั่นเอง จิตเกิดความตื่นรู้อย่างอัศจรรย์ แม้แพทย์จะให้ยานอนหลับ แต่ยานอนหลับทุกขนาน ไม่อาจทำให้แม่ชีนอนหลับได้เลย แม่ชีเล่าให้ฟังว่า แม้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วในช่วงประมาณครึ่งเดือน นอนหลับ ก็เหมือนไม่หลับ เพราะเหมือนจะมีสติตื่นรู้อยู่ตลอด แม้คนรอบข้างแม่ชีก็บอกว่า ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลแม่ชีเปลี่ยนไปมาก จิตใจและกิริยาวาจาสงบเยือกเย็นมากขึ้น จนสัมผัสได้ ลักษณะของคนที่เข้ามาปลีกภาวนาแล้วได้บรรลุธรรม หรือได้บรรลุธรรม หลังจากออกจากที่ปลีกภาวนาแล้วไม่นาน บุคคลนั้นมักรู้สึกว่าการเกิดเป็นทุกข์ คือไม่อยากเกิดอีกแล้ว เปรียบเหมือนคนไข้ที่รู้สึกว่าตัวเองป่วยแล้วอยากหาย จึงอยากแสวงหาหมอหายามารักษา ถ้าใครเป็นอย่างนี้ แสดงว่าอินทรีย์ห้า เริ่มแก่กล้าพอสมควรแล้ว ถ้าเรายังไม่ได้บรรลุธรรมแล้ว จะเห็นว่าสิ่งนั้นก็สำคัญ สิ่งนี้ก็สำคัญ แต่พอได้บรรลุธรรมแล้ว ใจก็เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่เคยสำคัญมาก จะลดความสำคัญลงไปเยอะ สิ่งสำคัญที่สุดจะมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือ พระนิพพาน ฉันจะต้องเข้าถึงพระนิพพานให้ได้ ความรู้สึกแบบนี้จะเป็นอัตโนมัติทุกคน ฉะนั้น ใครที่ชีวิตยังไม่เริ่มนับหนึ่ง ในการดำเนินไปสู่พระนิพพาน ควรจะหาเวลาหาโอกาสเริ่มนับหนึ่งได้แล้ว เพราะกาลเวลาไม่รอเราหนอนา อย่ามัวช้านะท่านทั้งหลายเอ๋ย อย่ามัวหลงชมทุกข์ว่าสุขเลย มิช้าเลย เราจักลาโลกาไป